ทะยาน Daily Podcast Podcast สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโธมัส พิชเยน สวัสดีครับพบกับผมโธมัส พิชเยน หงษ์ภักดีอีกครั้งนะครับ มาต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ บทความที่ว่าทำไม ผู้คนถึงล้มเหลวในการสร้างความเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งเป็นบทความจากหนังสือ HBR at 100 นะครับ โดย Harvard Business Review ซึ่งล้อไปกับหนังสือทะยาน Transform ซึ่งผมไม่ได้อ่านไม่เคยอ่าน article นี้มาก่อนนะครับ แต่ว่าพอมาอ่านแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าเอ้ย แนวทางในการปฏิบัติเนี่ยมีความน่าสนใจ แล้วก็ ถ้าเอามาผสานกับหนังสือทะยาน Transform ที่ผมได้เขียนไปเนี่ยผมก็เชื่อว่ามันจะช่วย ให้คุณผู้ฟังหรือใครก็ตามที่พยายามที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงอยู่เนี่ยจะมีแนวทางนะครับ แล้วก็มีเหมือนกับมี case study ที่จะมาช่วยแนะแนวในการสร้างความเปลี่ยนแปลงได้มากขึ้น จาก EP ที่แล้วเนี่ยผมเอาบทความนี้นะครับ มา ซึ่งเขียนโดยจอห์น พี คอตเตอร์เนี่ยนะครับ เขาให้ 8 ขั้นตอนนะครับในวิธีการสร้างความเปลี่ยนแปลง ใน EP นี้มาต่อในเรื่องของความผิดพลาดนะฮะซึ่งผมเชื่อว่าความผิดพลาดเนี่ยแหละ เป็นแนวทางที่จะช่วยนะฮะ ทำให้คุณผู้ฟังได้ ตระหนักมากขึ้นว่าเวลาจะสร้างความเปลี่ยนแปลงเราต้องระวังอะไรบ้าง ความผิดพลาดข้อแรกนะครับที่จอห์นยกขึ้นมาก็คือ การไม่สามารถที่จะสร้างความตระหนักถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการเปลี่ยนแปลงได้มากพอนะครับซึ่งผมว่าข้อนี้เห็นด้วยเลยกระดุมเม็ดแรกเลย ถ้าไม่สามารถที่จะสร้างหรือสื่อสาร sense of urgency นะครับภาษาไทยก็คือความรู้สึกในความจำเป็นเร่งด่วน ทำไมเราถึงต้องปรับทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนนะครับ หรือว่าการ กำหนดแนวทางที่องค์กรจะไป เช่น องค์กรเราต้องหนีตายเป็นต้น เช่นผมเคยคุยกับคุณอาทิตย์นะครับ คุณอาทิตย์นันทวิทยา ซึ่งเป็น CEO ของ SCB เนี่ย ผมเคยคุยกับท่านตอนที่ไปรับรางวัลไบโพอวอร์ด ตอนนั้นผมรับรางวัลปี 2017 นะครับ 2017 นั้นแปลว่า 5 ปีที่แล้ว 5 ปีที่แล้วเนี่ย เรียกว่าแบงค์เนี่ยยังไม่ได้มีเรื่องของฟินเทคนะฮะ มันมีสตาร์ทอัพเกิดขึ้นเยอะแหละ แต่มันไม่ได้มีประเด็นในเรื่องว่าโอ๊ยแบงก์กำลังจะตาย มันไม่เหมือนสมัยนี้ที่แบงก์ต้องปรับเปลี่ยนไปเป็น tech company แต่ตอนนั้นผมจำได้เลย กินข้าวกับคุณอาทิตย์คุณอาทิตย์บอกเลยว่า แบงก์กำลังหนีตาย SCB กำลังหนีตาย ตอนนั้นผมบอกตรง SCB กำลังจะหนีตายยังไงกำไรตั้ง 3-4 หมื่นล้านทุกปีเนี่ย มันจะเอาอะไรมาหนีตาย ตอนนี้เห็นภาพเลย ถ้า SCB หรือธนาคารอื่นๆ ไม่ได้เริ่มพัฒนาตัวเองเป็น Tech Company ตั้งแต่วันก่อนๆ ผมว่าวันนี้หนีตายแน่นอน เห็นได้จากธนาคารต่างๆ ที่มีการควบรวมกัน ธนาคารต่างๆ ในต่างประเทศเองก็ปรับเปลี่ยนกันไปเยอะแยะมากมาย เพราะการมาถึงของสตาร์ทอัพ นี่คือกระดุมเม็ดแรกครับ ถ้าคุณไม่สามารถที่จะสร้างความจำเป็น สร้างการตระหนัก ของคนทั้งองค์กรให้เข้าใจถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการเปลี่ยนแปลง จะเป็น สิ่งที่ขัดขวางการเปลี่ยนแปลงไม่ให้สำเร็จนะครับ จอห์นบอกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับขั้นอื่นๆในกระบวนการการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ย ขั้นแรกมันอาจจะฟังดูเหมือนว่าทำง่ายนะครับในการสื่อสารแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าบริษัทเนี่ย มากกว่าครึ่งนะครับที่จอห์นได้มีการทำการ study แล้วก็ research เก็บข้อมูลมาเนี่ยส่วนใหญ่ล้มเหลวในขั้นนี้เลยนะครับ แล้วอะไรที่เป็นเหตุผลที่ทำให้บริษัทเหล่านี้ไม่สำเร็จคำตอบก็คือในบางครั้งครับ ผู้บริหารของบริษัทเองก็ประเมินความยากในการผลักดันให้คนยอมก้าวออกจาก area เดิมๆหรือ comfort zone ที่ ผู้คนคุ้นเคยแล้วก็ไม่อยากเปลี่ยนแปลงต่ำไป คือคิดว่า ถ้าจะเปลี่ยนสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวคนก็จะต้องตามแต่ในทางปฏิบัติในความเป็นจริง มันยาก กว่าที่คุณคิดเยอะนะครับ ซึ่ง บางครั้งเนี่ยผู้บริหารเหล่านี้ก็ คาดหวังความสำเร็จจากการทำให้คนตระหนักถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการเปลี่ยนแปลงเอาไว้สูงเกินไป คือคิดว่าสื่อสารไปแล้วนะครับสร้างการตระหนักรู้แล้วเนี่ย น่าจะได้รับการตอบรับนั่นแหละนะครับ แต่ในทางกลับกันนะฮะบางครั้งผู้บริหารเองก็ไม่มีความอดทนมากพอที่จะดำเนินการทุกๆอย่างเพื่อเตรียมความพร้อม แล้วก็เริ่มทำการเปลี่ยนแปลงทันทีนะครับในหลายๆกรณีตัวผู้บริหารเองนั่นแหละที่ไม่กล้าทำอะไรเพราะกลัวว่าอาจจะเกิดผลเสียตามมาเช่นกังวลว่า ถ้าทำแล้วมีคนเก่าคนแก่พนักงานอาวุโสนะครับหรือคนที่อยู่ในตำแหน่งที่อาจจะมีอิทธิพลนะครับต่อเขาเนี่ย เกิดต่อต้านขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นปัญหาต่อความมั่นคงของตัวเขาเองด้วย หรือว่าเหตุการณ์ต่างๆอาจจะขยายผลลุกลามควบคุมไม่ได้หรือขวัญกำลังใจการตื่นตระหนกของคนในองค์กรนะครับ ผลประกอบการของธุรกิจที่อาจจะได้รับผลกระทบในระยะสั้นคือเห็นๆเลยสิ้นปีนี้เจอผลกระทบแน่นอนนะครับ หรือแม้แต่ราคาหุ้นของบริษัทที่อาจจะตกต่ำแล้วก็ตัวผู้บริหารเองเหล่านั้นก็จะถูกกล่าวโทษว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดวิกฤตขึ้นนะครับ ซึ่งการที่ทีมผู้บริหารไม่กล้าลงมือทำอะไรเนี่ยก็มักจะเกิดจากการที่มีความเป็น ผู้บริหารมากเกินไปนะครับแต่มีความเป็นผู้นำน้อยไปนะครับ พูดง่ายๆก็คือหน้าที่สำคัญของผู้บริหารคือการลดความเสี่ยงให้น้อยที่สุดแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยหมายถึงจะต้องนำระบบใหม่เข้ามา ซึ่งก็จะเกิดได้เมื่อผู้บริหารต้องมีความเป็นผู้นำเท่านั้น Leadership เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับเพราะฉะนั้นขั้นแรกในการเริ่มกระบวนการสร้างความเปลี่ยนแปลง พอสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ถูกจัดการหรือทำให้สำเร็จการเปลี่ยนแปลงจึงมักไม่เดินหน้าไปไหนจนกว่าจะได้ ตัวผู้นำตัวจริงที่ถูกเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาบริหาร หรือถูกจ้างให้มาทำงานในตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงเสียก่อน เราเห็นในหลายบริษัทครับ การที่จะ change เนี่ยนะฮะ บางทีก็เอาผู้บริหารเดิมเนี่ยที่ทำไปปี 2 ปีไม่เห็นผลนะสุดท้ายก็ต้องไปเอาผู้บริหารที่ change ได้จริงๆเข้ามา แล้วมันถึงจะ สร้างการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มักจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อบริษัทมีผู้บริหารสูงสุดคนใหม่ ซึ่งเป็นผู้นำที่ดี แล้วก็เล็งเห็นถึงความจำเป็น ที่บริษัทจะต้องสร้างการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเป้าหมายของการเปลี่ยนแปลง คือการเปลี่ยนแปลงทั่วทั้งบริษัทแล้ว CEO ของบริษัทเป็นหัวใจสำคัญที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ หรือถ้าจำเป็นที่ต้องสร้างการเปลี่ยนแปลงในกลุ่ม ธุรกิจในกลุ่มผู้นำนะฮะของกลุ่มธุรกิจนั้นเนี่ย ก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่แค่ CEO แต่อาจจะหมายถึงในระดับบริหาร ทั้งหมดก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่งขั้นแรกของการสร้างความเปลี่ยนแปลงนี้เนี่ย ถือว่าท้าทายมากๆนะครับ ซึ่งผลประกอบการที่ย่ำแย่ของธุรกิจก็อาจจะ นำมาซึ่ง ในที่นี้เขาใช้ว่าอาจจะเป็นพรจากสวรรค์และอาจจะเป็นคำสาปได้ในเวลาเดียวกันนะครับผมว่าน่าสนใจก็คือเวลา ผลประกอบการที่มันย่ำแย่เพราะต้องมีการ เปลี่ยนแปลงภายในเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ มันอาจจะทำให้คนที่ไม่เข้าใจเนี่ยเอาตรงนี้มาโจมตีตัวผู้บริหาร แล้วก็ทำได้แค่ครึ่งๆกลางๆและสุดท้ายก็ ต้องออกจากตำแหน่งไป แล้วก็กลายเป็นตราบาปติดตัวเข้าไปเลยว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ทำให้บริษัทต้องย่ำแย่ แต่มันอาจจะเป็นพรจากสวรรค์ก็ได้ ถ้าเกิดสุดท้าย ตัวผู้บริหารเหล่านี้ได้รับการสนับสนุน หรืออาจจะโชคดีทำแล้วสำเร็จได้ภายในเวลา ที่ เรียกว่าเร็วกว่าที่คนจะอดทนไหว นะครับ ก็อาจจะทำให้การเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้น แล้วก็ทำให้ตัวผู้บริหารเหล่านี้ก็จะกลายเป็นวีรบุรุษ นะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นพรหรือจะเป็นคำสาปเนี่ยมันสามารถที่จะเป็นได้ ทั้งสองอย่างเลยนะครับ ก็นี่คือความผิดพลาดข้อที่1นะครับ ข้อที่2ครับ ไม่สร้างกลุ่มผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่มีพลังมากพอนะครับ การสร้างความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเนี่ยมักจะในหนังสือนะครับบอกว่ามักจะเริ่มต้นจากคนแค่1หรือ2คนเท่านั้นเอง ไม่น่าเชื่อนะครับ ถ้ามองไปถึงแก่นจริงๆเนี่ยผมว่าจริงมาก การเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดจากการที่อุปทานหมู่คนพันคนลุกขึ้น แล้วบอกว่าต้องเปลี่ยนแปลงพร้อมๆกัน แต่มันมักจะเกิดขึ้นจากคน1หรือ2คน ที่ มองวิสัยทัศน์ไกลๆแล้วเห็นว่าเฮ้ยถ้าอยู่แบบนี้มีปัญหาแน่ๆเราต้องเปลี่ยนแปลง มักจะเกิดขึ้นจาก1หรือ2คนก่อนนะครับ แล้วกลุ่มผู้นำการเปลี่ยนแปลงก็จะค่อยๆขยายวงขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เมื่อการเปลี่ยนแปลงประสบความสำเร็จนะฮะเมื่อใดก็ตามที่การเปลี่ยนแปลงไม่สามารถสร้างความสำเร็จได้แต่ต้น ก็ 1-2 คนนี้ก็จะเย้ยวๆอยู่ <laughs> เรียกว่าเป็นโดดเดี่ยวผู้น่ารัก พอคนฟังแรกๆหุ้ยตื่นตัว อยากจะร่วมด้วยแต่พอมันไม่สำเร็จได้แบบเร็วๆเนี่ย ผู้คนก็ไม่กล้าเอาด้วยแหละนะครับเพราะฉะนั้นการสร้างกลุ่มผู้นำที่มีพลังมากพอจึงเป็นปัจจัยที่สำคัญไม่งั้นมันจะมีแค่คนหรือ2คนทำใช่ไหมฮะ แล้วพอผลมันไม่มาในเวลาอันสั้นหรือเวลาอันรวดเร็วมากพอเนี่ยมันจะทำให้คนส่วนใหญ่กลับมาชี้นิ้วต่อว่าว่า นี่คุณสร้างความปั่นป่วน คุณกำลังทำให้บริษัทมีปัญหาคุณกำลังนำเอาสิ่งที่มันไม่ตรงกับวิสัยทัศน์ของบริษัทเข้ามา สารพัดที่จะสามารถเอามาคอมเพลนกันได้นะทั้งที่1หรือ2คนนั้นเนี่ย ถ้าได้รับการสนับสนุนมากพอเขาอาจจะกลายเป็นวีรบุรุษแล้วก็ทำให้บริษัทสามารถก้าวไปในอีกระดับหนึ่งเลยก็ได้นะครับ สิ่งที่จอห์นกำลังพูดถึงเนี่ยเขาบอกว่า เขาพูดถึงเรื่องที่มันไปไกลกว่านั้นนะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เนี่ยจะประสบผลสำเร็จได้ ก็เมื่อประธานบริษัทหรือผู้บริหารกลุ่มธุรกิจและบวกกับคนในบริษัทอีก5หรือ15หรือ20คนนะฮะ ต้องมากำหนดเป้าหมายร่วมกันว่าจะต้องสร้างผลการดำเนินงานที่เป็นเลิศให้ได้จากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ แต่จากประสบการณ์ที่ผ่านมาของจอห์นเองนะครับไม่ใช่ผู้บริหารระดับสูงของบริษัททุกคน ที่จะมีส่วนร่วมในการสร้างความเปลี่ยนแปลงเพราะ ในทุกๆที่ครับผู้บริหารบางคนจะไม่เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงจะช่วยอะไรได้ คนเหล่านี้บางครั้งอาจจะเปลี่ยนใจในภายหลังแต่สำหรับบริษัทส่วนใหญ่ที่เปลี่ยนแปลงได้สำเร็จนั้นกลุ่มคนที่มารวมกันสร้างความเปลี่ยนแปลงมักจะเป็นผู้ที่มีอำนาจแล้วก็อิทธิพลซึ่งอาจจะมาจากตำแหน่งความรู้ความเชี่ยวชาญชื่อเสียงและก็ความสัมพันธ์เพราะฉะนั้น กลุ่มคนเหล่านี้จึงเป็นกลุ่มที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือเป็นคนที่มีอิทธิพลที่จะกำหนด ให้ผู้บริหารระดับสูงกว่านั้นอีกเช่น CEO หรือบอร์ด จะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้สำเร็จหรือไม่นะครับ จอห์นบอกว่าไม่ว่าจะเป็นองค์กรขนาดเล็กหรือใหญ่ทีมงานที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้สำเร็จ อาจจะมีสมาชิกแค่3หรือ5คนเท่านั้นเอง คนที่ เป็นกลุ่มที่จะเริ่มสร้างความเปลี่ยนแปลงในช่วงแรกๆนะครับ พอเป็นบริษัทใหญ่ขึ้นมาทีมงานที่ว่าจาก3หรือ5คนก็ต้องมีขนาดใหญ่ขึ้นอาจจะเป็น20หรือ50คนจึงจะสามารถดำเนินการเปลี่ยนแปลงได้ไปถึงขั้นต่อๆไปนะครับ ทีนี้เนื่องจาก ทีมงานที่สร้างความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะมีสมาชิกบางคนที่อาจจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งผู้บริหารระดับสูง จึงทำให้การทำงานของทีมเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ภายใต้โครงสร้างการบริหารตามปกติ ซึ่งอันนี้ถ้าในหนังสือทะยาน Transform ของผมเนี่ยผมจะเขียนไว้ในบทที่ชื่อว่า Agile นะครับการบริหารงานแบบ Agile ก็คือเอาทีม Member จาก แผนกที่แตกต่างกันเนี่ยเอามาทำงานร่วมกันนะครับซึ่งเป็นทีม Member ที่ ใจถึงพึ่งได้อะถ้าเรามอบหมายงานอะไรไปเนี่ยเรามั่นใจว่า 1 เขาจะมี wavelength นะครับหรือว่าคลื่นความถี่ที่ค่อนข้างจูนกับเราในฐานะผู้บริหาร แล้วก็2เนี่ยมี dependability ในตัวสูงคือสามารถที่จะพึ่งพาได้อะมอบหมายงานอะไรไปเนี่ยไม่ได้ถูกจับโยนทิ้งง่ายๆ เขาจะเป็นคนที่จะลากให้งานนั้นเนี่ยไปถึงผลสำเร็จ แล้วก็เอาผลสำเร็จนั้นเนี่ยตัวผมเองอันนี้จากประสบการณ์ผมนะก็เอาผลเหล่านั้นน่ะมาเป็นสิ่งที่มาโปรโมทนะว่าเฮ้ยเห็นไหมสร้างการเปลี่ยนแปลงแล้วบริษัทได้อะไรขึ้นมาบ้างนะครับ ก็ <coughs> การเปลี่ยนแปลงจอห์นบอกนะฮะว่าการเปลี่ยนแปลงระบบที่ว่าเนี่ยจึงต้องอาศัยการทำกิจกรรมที่อยู่นอกขอบเขตการดำเนินงานความคาดหวังแล้วก็ขั้นตอนการปฏิบัติงานต่างๆเพราะว่า งานการที่จะทำให้เรื่องบางเรื่องยากๆมันสำเร็จเนี่ยอาจจะไม่สามารถใช้คนจากคือตัวผู้บริหารเองเนี่ยไม่สามารถที่จะทำดีเทลต่างๆได้ครบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จำเป็นที่จะต้องเอาคน ทั้งบริหารทั้งจัดการทั้งปฏิบัติเนี่ยมาร่วมมือกันนะครับก็บริษัทที่ล้มเหลวในขั้นตอนการเปลี่ยนแปลงนี้เนี่ยมักจะประเมินความยากของการสร้างความเปลี่ยนแปลงไว้ต่ำเกินไปแล้วก็ ตระหนักถึงความสำคัญของทีมงานที่มีพลัง ที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงเนี่ยน้อยเกินไปด้วยนะครับคิดว่าเป็นแค่เรื่องของผู้บริหารเท่านั้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของทีมงานทีมนี้แหละที่ถ้าเกิดว่าให้ความสำคัญกับเขาได้มากพอเขาก็จะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ในทีมต่างๆเหล่านี้เนี่ยจอห์นก็บอกว่าทีมงานถ้าไม่มีอำนาจมากพอที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงก็อาจจะดูเหมือนแค่ทำงานคืบหน้าได้ในระดับหนึ่ง แต่พอหลังจากนั้นไม่นานทีมงานก็จะต้องเจอกับแรงต่อต้านจนทำให้การเปลี่ยนแปลงนั้นต้องหยุดชะงักไปในที่สุดนะครับนี่ก็เป็นความผิดพลาดอันที่2นะครับเดี๋ยวมาต่อกันใน EP ต่อไปนะครับเรื่องของความผิดพลาดนะครับยังมีอีก ที่ซึ่งผม คิดว่าน่าสนใจมากๆนะฮะความผิดพลาดแบบนี้มันทำให้ เราได้ฉุกคิดนะฮะว่าการเดินทางของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะต้องเจอกับอะไรบ้าง ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับเดี๋ยวมาพบกันใน EP ต่อไป สวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast พอดแคสต์สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโธมัส พิชเยนทร์